อันนี้ไปกับ
ครอบครัว
ครอบครัวด้วยหรือว่า อ๋อไม่ไปกับพี่ๆอะค่ะก็พี่สาวกับพี่ไปชิมอาหารกัน ที่พี่กิน
นอกวงการ ไปเป็นทริปใหญ่ๆไปนานก็คือ
ไปนานไหมไม่มีวันค่ะไป ถ้าไปนานกว่านั้นคงตัวแตกนะคะ
บางคนจะบอกว่าเป็นทริปสยบข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยไม่มีไม่ได้ต้องสยบข่าวไม่ได้ต้องอะไรเลย
แสดงว่าไม่ต้อง plan ไว้อยู่แล้ว
plan ไว้นานแล้ว
เคลียร์ไอ้นี่เรื่องหน่อยที่ว่าวันนั้นเราไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเนาะเออ
ไม่สบายจริงๆค่ะวันนั้นแล้วก็สัมภาษณ์ไม่ไหวจริงๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจุดตรงนั้นน่ะที่นักข่าวตามก็ไม่ได้สมควรที่จะให้สัมภาษณ์ได้ด้วยเพราะว่าเรากำลังเดินกลับบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่คนอาจจะมองว่าเรา
ไม่ค่ะไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเรื่องอะไรที่เราแบบว่าเจอมาหนักกว่านี้เรายังให้สัมภาษณ์ได้เลยเราไม่ได้ต้องแข่งกับนักข่าว
ได้คุยกับพี่หมากไหมว่าต้องแบบตกลงแก้ข่าวให้เราก่อนหน้านี้เพราะพี่หมากออกอีเวนต์ที่จะออกคนแชร์ด้วย
ไม่ค่ะเราพูดความจริง
ล่าสุดเห็นว่าเรียนจบ
เรียนจบแล้ว
วันไหนยังไงครับ plan กำหนดอะไรอย่างงี้
ปีหน้าค่ะเดือนมิถุนา ค่ะ
โล่งเลยไหมครับ
ก็ลงเพราะว่าช่วงแรกก็เครียดอยู่เหมือนกันค่ะ
ถือว่าจะกลับมารับงานละครแบบถ่ายเต็มตัวเลยเขาเรียนจบแล้ว
ก็ แน่นอนนะคะเต็มที่กับงาน
อืม
ยัง นี่พาไปทานข้าวเฉยๆค่ะไปเลี้ยงฉลองมาแล้ว
อ๋อก่อน
ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษ บอกพี่หมากว่าอยากได้
ไม่ได้อยากได้อะไรค่ะ
ถ้าให้เซอร์ไพรส์อะไรก็โอเค
โอเค
เซอร์ไพรส์แต่งงาน
เรารู้สึกยังไงบ้างเขาไปแล้ว
จริงๆคือจะบอกว่าแอบเกือบแอบหลุดด้วย
แต่ว่าคิมรู้แล้ว
รู้กันหมดอยู่แล้วค่ะ
รู้มาคือว่ากี้บอกหรือว่าพี่ป๊อกบอกก่อน
พี่ป๊อกเขาบอกกี้ไม่รู้กี้ไม่รู้
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงพอพี่ป๊อกมาบอกว่าเขาจะขอคืนเราแต่งงาน
ก็จริงๆก็อยากไปนะแต่ว่าติดงานอยู่ค่ะไม่สามารถไปได้แต่ว่าเดี๋ยวรอนางกลับมาแล้วเดี๋ยวจะไป
อ๋อแสดงว่ามีการนัดกันแล้วเหรอครับว่ากลับมาจะมีการฉลองสละโสด
ใช่ใช่ ฉลองแหละ ดีใจเพื่อนแบบว่าขายออก
เห็นความรักของทั้งคู่มายังไง
ก็เป็นคนที่คือพี่ป๊อกเป็นคนน่ารักมากรู้สึกดีมากจริงๆนะคะเราก็รู้สึก happy กับเพื่อนด้วยค่ะแล้วเขาก็แบบเรารู้เลยว่าแบบสองคนนี้น่าจะไปกันได้
เขาแซงหน้าแล้วคู่เราล่ะคะ
นี่ก็แซงไปก่อนแล้วดีละ นี่ก็แซงไปก่อน
ไม่พอหลังจากวันนั้น
แล้วพี่อะอยากมีเซอร์ไพรส์
ที่มันเจอไหม
ไม่รู้อ่ะก็อยู่ที่อนาคตตอนนี้คือยังไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นนะคะ
หลังจากวันนั้นเราได้คุยกับกี้บ้างไหมที่ตั้งแต่วันที่เซอร์ไพรส์เขา
คุยก็
มีหลายคุย
ใช่ก็เขาไปแสดงความยินดี
เขาว่ายังไงบ้าง
ว่าไงบ้างก็คงดีใจแหละเขาก็ thank you thank you แหละ
เพราะว่าเขาต้องตอบเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
แล้วก็ไล่ไล่ไล่ตอบ
<chuckles>
คนเยอะอยู่
เออ
รอนางกลับ
อืมโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ